สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับผม โอเควันนี้นะครับเราจะมารีวิวหนึ่งตัวคือ หนูความมืดนะครับ มีผู้ชมขอมานะครับจัดมา ก็ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับหนูความมืด ตัวนี้อยู่ในภาคไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ โอเคหนูตัวนี้มันมีกี่ร่างวะมีสองร่างนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับผมพัฒนาร่างไปแล้วแหละ แต่คือแปลงร่างแล้วยัดเข้าโกดังไปนะครับ แต่ถ้าขอมาผมจัดให้ครับผม มา ไอ้นี่ต้องเพิ่มอะไรโอ้โห บวกแผ่นนี้ไม่บวกให้หรอก เพิ่ม บวกค่าความสนิทบวกให้หน่อย โอ้โหต้องใช้ของด้วยเหรอ ไม่เอาพอ เอาแค่นี้แหละไม่บวกอะไรมากมายนะตัวนี้ก็ ให้บวก Attack ให้สักหน่อยแล้วกันนะครับ รวมเข้าไป โอเค โอเคบวกให้แค่นี้พอนะ จริงๆก็ตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนธรรมดานะครับผม แต่ก็จะจัดสีม่วงให้สักหน่อยนะครับ เป็นโปเกมอนธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่ก็ อาจจะมีอะไรดูดีก็ได้นะครับถึงบอกให้รีวิวน่าจะ น่าเล่นหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับโอเคความสนิทก็บวกให้ไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรของหาใหม่ได้ตลอดนะครับผม ต้อง ใช้ อยู่เหมือนกัน2 3ไม่พอเพชร ไม่ใช่พลังกายไม่พอ โอเคเรามาเอาพลังกายในนี้ก็ได้นะครับ1 2 3 30แล้วไปที่เพื่อน รับและส่งโอเคได้มา30กว่า ก็น่าจะไม่พอหรอกนะ ก็ไม่เป็นไร บวกเข้าไปอีกบวกเข้าไปอีกก็ได้ ไปที่หนูความมืดเราอยู่ไหน โอเค มากันต่อค่าความสนิท ยังไม่มา ยังไม่มาให้ โอเคมา1ชิ้นไม่ได้ โอเคมา เริ่ม ขาดอีกเท่าไหร่เอ่ย โอ้ขาดอีก1ชิ้น ไม่มาโอ้โห ต้องใช้พลังกายอีกแล้วหรือ ไม่พอจริงๆด้วย โอเคไม่เป็นไรนะครับ เพื่อผู้ชม มาอีก ไม่มา มาอีกโอเค ปึ๊บ บทภาษีเรียบร้อยนะครับ โอเคบวกให้ไปเลย เลเวลต่ำไป โอเคจัดไปสัก80 90เอาไป100เลยก็ได้ รีวิวจะจัดให้เป็น100ไปเลย โอเคไม่เป็นไรพลังก็ ความสนิทบวกเข้าไปอีก จัดมา โอเค40แล้ว ถ้าตัวเราไหนเราจะใช้จริงๆแล้วก็เอาไป โยนไว้ในฟาร์มก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับ โอเค skin ลึก ใส่ไป3ชิ้นแล้วกัน เวล3ก็ ใส่ healing 1ชิ้น โจมตีเป็นอะไรเอ่ย โจมตีเป็น Attack นะครับ โอเคใส่ Attack เข้าไป1ชิ้น แล้วก็เกราะนิดหน่อย ใส่เกราะเกราะก็ได้เอา ลดพลังโจมตีลงไปโอเค skin ก็บวกให้ไปเลย20ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ ไม่กดไม่กดไม่กดโอเคมาใส่ ธาตุความมืด ความมืดอยู่ไหนวะความมืดต้องใส่อะไร ไม่ใช่ ความมืด ความชั่วร้ายหรือบิน โอเค ยืมโฮโอมาใส่ก่อน โอเค พลังอยู่ที่1,300,000แล้ว ทำอะไรได้อีก ประดับ เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าจำเป็นต้องใส่ไหมนะครับ โอเค ความมืดก็จะไปกับตัวบัฟธาตุนะครับ โอเค เปลี่ยนมาเป็นความมืด ความมืดก็ นี่1,600,000เอา1,600,000มายืนนี่ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่1,400,000โอเค เราใส่ประดับให้หน่อย จัดให้หนักๆไปเลยโปเกมอนธรรมดานี่ ประดับ โจมตีเป็น Attack ใช่ไหม เสริมด้วยพลังโจมตี Attack ตัวไหนดี นี่ละกัน เซตของการ์ดอน ปึ๊บ ก็ เสื้ออยู่ไหนเสื้ออ๋อนี่ โอเค พลังเพิ่มเป็น1,400,000แล้ว ไม่ใช่ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค มาอ่าน skill กันดีกว่านะครับผม passive ติด โอ้โห ยาวว่ะ passive ติดตัว เมื่อมีไอตัวนี้แหละ มัน ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ถ้ามีตัวนี้ อยู่ในการต่อสู้ เมื่อโปเกมอนใดๆ ปล่อย skill ช่วยเหลือ ติดเครื่องหมายถูกไล่จับให้ตัวนั้น มีผล3 turn เพิ่ม Attack ให้กับ ตัวเอง มีผล3 turn ได้โจมตีต่อเนื่อง1ครั้ง มีผล1 turn สร้างความเสียหายธาตุธรรมดา Attack ทุกครั้งที่ปล่อย skill แล้วจะเพิ่มพลัง 30% มีผล3 turn สะสมได้3ครั้ง พลังโจมตีอยู่ที่60นะครับ โจมตีธาตุธรรมดา โจมตีธาตุความมืด สร้างความเสียหายธาตุความมืด Attack ถ้าเป้าหมายติดเครื่องหมายถูกไล่จับ จะทำให้เป้าหมายลด HP ลด HP แบบเดียว60นี่มันใช่พลังโจมตีไหมเนี่ย60คือถ้าติดเป้าหมายตัวนี้ใช่ไหม โอเค ไป skill ต่อไป สร้างความเสียหายธาตุมืด Attack ถ้าเป้าหมายติดเครื่องหมายถูกไล่จับ จะสร้างความเสียหาย 100% อีกครั้ง CD skill 1 turn พลังโจมตีอยู่ที่ 60 65 นะครับ โอเค มา ulti สร้างความเสียหายธาตุธรรมดา Attack ถ้าเป้าหมายติดเครื่องหมาย ถูกไล่จับจะสร้างความเสียหาย 100% อีกครั้ง พลังโจมตีอยู่ที่ 100 นะครับ คือตัวไหนที่ปล่อย skill ช่วยเหลือนะ มันจะติด ผลเนี้ย ผลไล่จับอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็จะเติมโจมตีได้ แรงขึ้น 100% โจมตีแรงขึ้น 100% สร้างความเสียหาย 100% อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ต้องลอง พลังอยู่ที่ 3.5 ล้านนะครับ ไปลุยกับเพื่อนต่อ เพื่อนก็คนเดิมๆนี่แหละครับ พลังอยู่ที่3 ล้านกว่านี่แหละ โอเค มาลองกันเลยนะครับ ที่3.3 ล้าน เจอทีมบิน โอ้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  มา auto ไปเลยโซโลอาร์คเราปล่อยไปปึ๊บปึ๊บเสียหลักเสียหลักอยู่เสียหลักอยู่ ปึ๊บโอ้ยหายเลย หายเหมือนกันหายเหมือนกัน โอ้โห3 ล้านพลังน่าจะน้อยไปนะครับ ไปเพิ่มไป4.2 ล้าน 4.2 ล้าน เพิ่มเหมือนจะพุ่งเข้าไปกัดนะ ถ้าโจมตีของเขานะครับ หาย แช่แข็งไปหนึ่ง อันติก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค4 ล้านเมื่อกี้ ไปลองกันที่5 ล้านอยู่ไหนวะ5 ล้าน 5 ล้านเจอทีมอะไรเอ่ย เจอทีมสายฟ้าซะด้วยโซลักเปิดบัฟไปหนึ่งที อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาหายหายหนูกัดหาย แช่แข็งไปหนึ่ง โอ้อันติอันติ ปึ๊บ เปิดบัฟไปหนึ่งทีโอ้ยตัวบัฟธาตุเรายังอยู่ยังอยู่ โอเคสวยงาม เมื่อกี้5 ล้านใช่ไหม เราไปลองกันที่6 ล้าน 6 ล้านต่อเลยนะครับ เจอทีมอะไรก็ไม่รู้ผสมผสานนิดหน่อย โดนแช่แข็งอุ้ยไม่ได้เปิดบัฟเลย ลูเกียหายไปแล้ว อันติโซโลอาร์คใช่ไหมเมื่อกี้ อุ้ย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  โดนคูณ2อุ้ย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 เกือบตายเกือบตายเกือบตายแช่แข็งไปก่อน อันติเข้าไป อ๋อผลมันจะอยู่บนหัวนั่นเสร็จเลย ผลอะไรที่ปิดตาไว้นั่นนะ โดนจับจ้องอยู่อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า สำหรับหนูความมืดนี่นะก็ ถือว่าก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ หรือว่าอัพอะไรยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ก็พอเล่นขำๆได้นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะคือตัวนี้มันเป็นตัวธรรมดานะครับ เป็นโปเกมอนธรรมดานะครับไม่ใช่ว่า แค่ธาตุปกติอย่างเดียวนะคือมันเป็นโปเกมอนธรรมดามันเอาไปเล่นจริงไม่ได้นะครับแต่เล่นขำๆก็ skill ก็ยังมีพอ skill ก็ยังพอมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ในการติดสถานะ ติดจับอะไรสักอย่างไล่จับเนี่ย แล้วก็จะโจมตีได้แรงขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็เล่นขำๆนะ แต่อย่าเผลอเอาไปใช้จริงๆนะเพราะว่าตัวดีๆมันมีอีกเยอะครับสำหรับโปเกมอนที่จะเอาไปเล่นนะ สำหรับถ้าใครยังไม่รู้จริงๆนะให้มาเปิดดูตรงนี้นะครับ เข้าไปในบุ๊กนะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูนะครับ ตัวที่เล่นได้จริงๆก็มีพวกมหากาพย์นี่แหละครับ ที่เล่นได้จริงๆนะ แล้วก็ จะมียกเว้นก็พวกเป็นโปเกมอนร่างชิปนะครับ ที่ยังพอมีปะปายที่เอาไปเล่นได้จริงๆนะครับ พวกนี้ เล่นได้จริงๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะงู แต่พวกหนูไฟฟ้าพวกนี้เอาไปเล่นได้จริงๆนะครับ เคยเห็นเขาเอาไปปั้นแล้วโหดมาก เหมือนลิงไฟ ลิงไฟอยู่ไหนวะ นะ เข้าธาตุไฟก็ได้เอา นั่นพวกนี้ ที่เขาเอาไปเล่นจริงๆนะครับ ลิงไฟอย่างนี้ แต่มันคนละร่างนะกับร่างนี้นะมันมีสองร่างนะครับ พวกร่างชิปที่เล่นได้จริงๆมีนะครับ ถึงจะเป็นโปเกมอนธรรมดา แต่คือมันเป็นร่างชิปมันเล่นได้จริงๆนะครับ แต่ที่เหลือก็ให้มาดูในบุ๊กนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่าเขาดูกันตรงไหนโปเกมอนอะไร มหากาพย์ ที่จะเอาไปใช้ได้จริงๆนะครับ ในมหากาพย์ก็ดูว่า มันมีอะไรลูกเล่นอะไรโปเกมอนทั่วไปเนี่ยเขาจะเขียนไว้อยู่ทั่วไป เล่นไม่ได้นะครับ นี่ พื้นๆเลยเนี่ยพื้นๆเลย โอเคครับก็ ว่า เล่นขำๆได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่หลับฝันดีครับผม